ดีใจนะคะที่ท่านนายกบอกว่าเปิดประเทศวันที่หนึ่งแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันในในเรื่องแบบนี้ค่ะ
แมนแมน ก็เหมือนนั่นแหละ
ยิ้มได้แต่ไม่ต้องถอดแมส
สิบสองล้านลูกบาศก์เมตร เอ่อห้วยตึกชู
น้องพิมพ์เปียกก่อน
ก็มีลูกก็หน่อย
ถ้าใครเดินมาที่ศรีสะเกษตอนนี้ก็จะเชียร์ให้ไปที่วัดไผ่พัฒนานะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็คือเป็นสถานที่ที่ทางวัดเขามีมาตรการในการที่จะป้องกันเรื่องของโควิดนะคะ จะเห็นได้ว่าที่วัดเนี่ยมีทำตามมาตรการของสาธารณสุข แล้วก็เป็นที่โล่งนะคะ แล้วก็การการเข้าไปต่างๆ เป็นระบบที่ทุกคนจะต้องไม่เข้าไปใกล้กันมาก แล้วก็เว้นระยะห่าง แล้วก็มีการมีแอลกอฮอล์มีอะไรทุกอย่างทำตามมาตรการ ก็คิดว่าก็จุดที่เราเปิดได้ก็คือมีวัดไผ่พัฒนาที่ไปได้นะคะ หรือว่าเป็นบริเวณอื่น เรามีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ซึ่งเราก็ไม่ได้แออัด อันนี้ก็เข้าไปเที่ยวได้ จังหวัดศรีสะเกษถือว่าพร้อมมากเลยนะคะ ในหลาย ๆ แห่งนะคะ มาได้ค่ะศรีสะเกษยินดีนะคะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลบอกว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกาแต่ช่วงนี้ก็เริ่มจะมีคนเดินทางมาแล้วค่ะ